สวัสดีค่ะพี่อองค่ะจะมาเล่า50 f a c ต s ของวิทยาลัยราชาัิวิทยาลัยมหิดนให้น้องๆฟังกันนะคะ ะะวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยมีชื่อย่อว่า M.U.I.C. ค่ะอ่านว่า M.U.I.C. นะน้องๆไม่ใช่มูอีกเนาะซึ่ง M.U.I.C. เนี่ยก็ย่อมาจากมหิดล university international college นั่นเองค่ะมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยรัฐแห่งแรกเลยนะที่มีการเปิดหลักสูตรนานาชาตินะคะซึ่งพวกเราเปิดมาตั้งแต่ปี2529นนั่นเองค่ะซึ่งโอ้โหนานมากๆเลยเนาะ <c oughs> ก็คือพวกเราเนี่ยยังไม่เกิด เลยเนาะอาจจะแบบเป็นวนอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งเนาะที่ MUIC ของเรานะคะมีการเปิดเทอมเนี่ยไม่เหมือนคนอื่นเลยเนาะเพราะเราเรียนทั้งหมด3เทอมด้วยกันค่ะซึ่งแต่ละเทอมเนี่ยก็จะมีการเรียนประมาณ3เดือนค่ะและในทุกๆปีเนี่ยเราจะเริ่มนับเทอมแรกที่เดือนกันยายนนะคะแต่ว่า MUIC ก็คือเราเนี่ยสามารถให้น้องๆเนี่ยเข้าเรียนได้ทุกเทอมเลยเนาะไม่จำเป็นต้องรอเดือนกันยายนนะคะ การสอบเข้าวิทยาลัยนานาชาติของเรานะคะเป็นระบบรับตรงเนาะเราไม่ได้อยู่ในระบบ t c a s t นะคะและการสอบของเราเนี่ยมีทั้งหมด2รูปแบบเนาะก็คือแบบ Fast Tag แล้วก็ r e ็ u l a r t ่านั่นเองค่ะโดยที่การสอบรอบ Fast Tag นะคะก็จะเหมาะสำหรับน้องๆที่มีคะแนน TOEFL, i e l t s และ SAT ผ่านตามเกณฑ์ที่วิทยาลัยกำหนดไว้นะคะก็สามารถเอาคะแนนเหล่านั้นเนี่ยมายื่นกับเราแล้วก็รอนัดสอบสัมภาษณ์ได้เลยค่ะและสำหรับเล g u l a r ท็กเนี่ยก็คือจะเหมาะกับน้องๆที่ยังไม่เคยสอบ SAT i e l หรือ TOEFL นะคะหรือว่าสอบแล้วแต่คะแนนยังไม่ถึงเกณฑ์ที่เรากำหนดไว้ก็สามารถมายื่น สอบเพิ่มเติมกับทางวิทยาลัยได้นะคะแต่สําหรับน้องๆนะคะที่ยังไม่มีความมั่นใจหรือว่ายังกังวลว่าสกิลภาษาที่ตัวเองมีเนี่ยจะเพียงพอหรือเปล่าสามารถมาเรียนที่ PC ของเราได้นะคะ PC ก็คือศูนย์เตรียมความพร้อมภาษาและคณิตศาสตร์ค่ะถ้าน้องๆเรียนที่ PC เนี่ยน้องก็จะได้เรียนครบทั้ง4ทักษะเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นการพูดการฟังการอ่านหรือว่าการเขียนค่ะก็คือมั่นใจได้เลยว่าพร้อมที่จะเข้าสู่รอบสัมภาษณ์ และพี่อมเองนะคะเรียน PC มาด้วยหลังจากที่พี่อมเรียนเสร็จเนี่ยก็คือมั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้นและที่สําคัญเนี่ยพี่อมได้เพื่อนเพิ่มเยอะมากๆเลยเนาะจนถึงตอนนี้เนี่ยเราก็ยังสนิทกันอยู่แล้วก็ยังเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันอยู่นะคะที่ MUIC นะคะเปิดทั้งหมด8หลักสูตร 8หลักสูตรของเราเนี่ยก็จะมี Bachelor of Science Bachelor of Engineering Bachelor of Business Administration Bachelor of Management Bachelor of Art Bachelor of Fine Art Bachelor of Communication Art Bachelor of Art and Science เย้ yeah. หมดแล้วค่ะทุกคน8หลักสูตรก็จะมีการอัปเดตหลักสูตรอยู่ตลอดเวลาเนาะซึ่งเรามีทั้งสายวิทย์แล้วก็สายศิลป์เลยจะมีสาขาอะไรบ้างก็สามารถไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเราเลยนะและหลักสูตรใหม่ล่าสุดของเรานะคะก็คือหลักสูตร เทคโนโลยีสร้างสารรค์หรือ Creative Technology นั่นเองค่ะซึ่งหลักสูตรนี้นะคะก็จะเรียนเกี่ยวกับการสร้างสารรค์สื่อใหม่ๆโดยการใช้เทคโนโลยีนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะความพิเศษของเมเจอร์นี้ก็คือเป็นความร่วมมือกันของ4คณะในมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะนั่นก็คือ ICMS RS และ ICT ค่ะทาง MUIC ของเรานะคะยังมีโปรแกรมที่เรียกว่า iDesign e l e c t i v e นะคะหรือการออกแบบการเรียนด้วยตัวของเราเองนะคะคือเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องลงเรียนเฉพาะวิชาเมเจอร์ของเราแล้วเ,เรายังสามารถไปลงทะเบียนเรียนวิชาในหลักสูตรอื่นๆได้อีกนะคะอย่างเช่นน้องๆเนี่ยเรียนอยู่ที่ Major Communication Design น้องๆก็ยังสามารถไปลงเรียนวิชาของเมเจอร์ r k e t i n g เพื่อเพิ่มความรู้ให้รอบด้านมากขึ้นค่ะสำหรับน้องๆน,นะคะที่เรียนไปสักพักหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเมเจอร์ที่ตัวเองเลือกมาเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเองเลยอยากไปเรียนเมเจอร์อื่นมากกว่าก็สามารถทําการย้ายเมเจอร์ได้ด้วยนะแต่ว่าก็ต้องดู requirement ของเมเจอร์ที่เรากําลังจะย้ายไปด้วยนะคะพอเข้ามาที่ MUIC แล้วนะคะเราก็จะได้พบกับความหลากหลายทางสัญชาติเยอะมากๆเลยนะคะเพราะว่าทั้งอาจารย์ทั้งพี่สตาฟรวมถึงนักศึกษาเองเนี่ยมาจากหลาก หลายประเทศห,หลายสัญชาติเลยนะคะทุกๆปีนะคะเราจะมีนักศึกษาแลกเปลี่ยนนะคะมาแลกเปลี่ยนที่ MUIC เนีย่ยเฉลี่ยปีลปะกว่า500คนเลยนะซึ่งก็คือมาจากทุกทวีปทั่วโลกเลยนะคะซึ่งมันก็จะทําให้เราเนีย่ยได้แลกเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆรวมถึงวัฒนธรรมใหม่ๆที่พวกเรายังไม่เคยรู้จกักหรืออยากจะยังไม่คุ้นเคยด้วยค่ะนอกจากที่จะมีนักศึกษาเนีย่ยมาแลกเปลี่ยนกับเราแล้วนะคะเรายังมีการส่งนักศึกษาของเราเองเนีย่ยไปเรียนที่ต่าง ประเทศมากถึง140มหาวิทยาลัยทั่วโลกเลยนะซึ่งการแอปไลา์เนี่ยก็ไม่ยากสามารถแอปภลา์ผ่านวิทยาลัยได้เลยนะคะและที่เจ๋งมากๆก็คือราคาหน่วยกิจเนี่ยก็คือจ่ายเท่ากับการลงทะเบียนที่ MUIC เนอะไม่มีการบวกเพิ่มนะคะและถ้าใครอยากขอทุนเราก็มีทุน MUIC Young Ambassador นะคะทุนนี้เนี่ยมีมูลค่ามากถึง50,000บาทเลยเนาะก,ก็คือนอกนจะมีพ็อกเตมันนี ติดตัวไปตอนเรียนแรกเปลี่ยนเลยค่ะนอกจากนี้นะคะ MUIC เนี่ยก็ยังมีทุนการศึกษาอื่นๆอ,อีกมากมายเลยนะคะแต่ว่ามันเยอะมากๆเลยพี่ชมจะไม่ได้ขออนุญาตอิบขึ้นมาอ่านหน่อยนะคะคือจะมีทุน Asian Student Scholarship Scholarship for Student with Physical Disability uh, Foreign Language Ambassador Scholarship Internship a b o u d Scholarship อันนี้นี่ก็เป็นแค่ตัวอย่างเนาะแต่ว่ายังมีทุนอื่นๆอ,อีกมากมายเลยเนะเาะสามารถไปดูได้ในเว็บไซต์ของ MUIC เลยค่ะที่ MUIC ของเรานะคะจะใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักแต่เราก็ยังมีคลาสสอนภาษาอีก ถึงห้าภาษาเลยนะก็จะมีภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นภาษาเยอรมันภาษาสเปนแล้วก็ภาษาฝรั่งเศสค่ะแต่สําหรับน้องๆต่างชาติเนี่ยเราก็มีคลาสภาษาไทยสอนเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะสําหรับตัวพี่อมเองเนี่ยก็คือเรียนทั้งคลาสภาษาจีนแล้วก็ภาษาสเปนเนาะไหนๆก็เรียนมาแล้วเนาะก็ขอโชว์นิดนึงแล้วกันเนาะเริ่มที่ภาษาสเปนค่ะ o l อ primo estudio en Universidad d เดม h i d o n มาด้านภาษาจีนกันบ้างดีกว่าเนาะก็จะมีตาเจ๋อห่าวเจ้าอมอเซียนจ่วชื่อใจ มาสิลงตาสวยกว่าที่เสียโยนสยสีหรอการทางานที่ MUIC นะคะจะเน้นการทํางานกลุ่มค่ะซึ่งก็คือจะให้น้องๆเนี่ยได้ฝึกการทํางานร่วมกับคนอื่นเนาะก่อนที่จะออกไปทํางานจริงที่จะต้องใช้ teamwork skill นะคะน้องๆเนี่ยก็ยังสามารถร่วม discuss กับอาจารย์กับเพื่อนๆในคลาสได้ด้วยนะคะและนอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังสามารถประเมินได้ด้วยนะว่าอาจารย์ท่านนี้เนี่ยสอนเป็นยังไงหรือว่าเราสนใจเรื่องไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถแจ้ง อาจารย์ได้ผ่านแอปพลิเคชัน s k y p a s ค่ะตึกที่ MUIC ของเรานะคะมีทั้งหมด4ตึกนอ้อยอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหิดนสารยานะคะซึ่งโซนตึกเก่าเนี่ยก็มีไปแล้วนะคะ3ตึกก็คืออาคาร1อาคาร2อาคาร3 และในตึกใหม่นะคะก็จะอยู่ที่อาคารอทิตยาพรน,นั่นเองค่ะและสําหรับตึกเก่านะคะก็จะมีห้องแลบวิทยาศาสตร์สําหรับนักเรียนสาขาต่างๆรวมถึงห้องเรียนสําหรับนักเรียน PC ด้วยนะคะและตอนที่พี่อมเรียน PC เนี่ยพี่อมก็เรียนที่ตึกนี้ละคะ่ะและที่ตึกเก่าของเรานะคะก็จะมีห้องสมุดด้วยนะซึ่งห้องสมุดเนี่ยก็สามารถหาข้อมูลได้ทั้งออฟไลน์ line, แล้วก็ออนไลน์ดาต้าเบสและยังมีความร่วมมือกับ TCDC นะคะที่ ให้บริการข้อมูลด้านการออกแบบรวมถึงเทรนต่างๆทั่วโลกด้วยนะคะซึ่งถ้าเรานำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้เนี่ยอาจารย์เนี่ยจะต้องประทับใจกับงานที่เราส่งไปแน่นอนค่ะและถ้าทำงานมาเหนื่อยๆแล้วอยากได้มุมพักผ่อนในห้องสมุดของเราก็มีมุมให้นั่งดูหนังฟังเพลงแล้วก็พักผ่อนกับเพื่อนๆได้ด้วยค่ะและในส่วนของตึกใหม่ของเรานะคะมีความโดดเด่นเรื่องความสวยงามเนาะเพราะว่าตึกของเราเนี่ยเป็นตึกกระจก oh. แทบทั้งตึกเลยค่ะซึ่งนอกจากที่จะสวยแล้วเรายังประหยัดพลังงานด้วยค่ะเพราะว่าเราได้รับรางวัลการันตี green office นะคะหลายปีติดต่อกันมากๆเลยถ้าใครเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะผมร่าตึกของเราเนี่ยมีความปลอดภัยสูงมากๆเลยเราเนี่ยมีพี่ๆรปภนะอยู่ในทุกชั้นแล้วก็ทุกมุมตึกเลยเพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยเนี่ยไม่แพ้ใครแน่นอนค่ะนอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังมีฟอร์ซิลิตี้ที่ทันสมัยทําให้การเรียน วิทยาลของน้องๆเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือห้องคอมพิวเตอร์แลบหรือว่าห้องโคเวิร์กิ้งสเปซนะคะที่น้องๆสามารถเลือกมุมโปรดของตัวเองในการนั่งทำงานได้เลยค่ะนอกจากนี้นะคะเด็ก MUIC ทุกคนเนี่ย <c oughs> ก็จะมีเครดิตเป็นจิ้งเป็นของตัวเองด้วยนะคะ <c oughs> ก็สามารถทำได้ทั้งสแกนก๊อปปี้ลงถึงปรินต์นะคะซึ่งการใช้เนี่ยไม่ยากเลยนะคะเพียงแค่ใช้บัตรนักศึกษาแตะที่ปรินเตอร์นะคะก็สามารถปรินต์ได้ทั้งสีแล้วก็ขาวดำ ถ้าใครเป็นคนไม่ชอบเดินหรือเป็นคนไม่ชอบออกกําลังกายเนี่ยก็สามารถใช้รถตู้ของเรานะคะไปรับไปส่งได้ที่ระวางตึกหรือว่าที่จอดรถก็ได้นะคะใครอยากแอบ,บไปส่งนุ่มคณะอื่นๆหรือว่าอยากไปส่งนักศึกษาคณะอื่นๆเนี่ยก็สามารถกระซิบพี่รถตู้ให้เขาไปส่งที่ อาคารอื่นๆในมหาวิทยาลัยได้นะคะที่ MUAC ของเรานะคะมีชมรมให้เลือกมากถึง30ชมรมเลยนะถ้าให้ยกตัวอย่างชมรมที่ฮอตสุดๆเนี่ยก็คงจะเป็น v a l e n t i a ียค u ัแล้วก็เ s s c l u b ค่ะฮอตถึงขั้นต้องมีการคัดคนเข้าร่วมกิจกรรมกันเลยนะซึ่งก็คือแย่งกันสุดๆเลยและการเข้าร่วมกิจกรรมของคลับต่างๆนะคะยังมีการบันทึกลง A T หรือ Activity Transcript นะคะซึ่งจะเอาไปประกอบเรซูเม่ของน้องๆเนี่ยทให้เรซูเม่ ของน้องๆเนี่ยสวยมากขึ้นค่ะถ้า30ชมรมที่พวกพี่มีเนี่ย มันยังไม่ถูกใจน้องๆหรือยังไม่ตรงใจเนี่ยก็สามารถเปิดขับใหม่ได้เองด้วยนะคะซึ่งขั้นตอนเนี่ยก็ไม่ได้ยากเลยแล้วส่วนใหญ่ที่มีการขอเปิดขับใหม่เนี่ยก็จะมีการอนุมัติให้เปิดได้ค่ะถ้ามันไม่ได้ซ้ําหรือว่าใกล้เคียงกับชมรมที่มีอยู่แล้วค่ะ MUIC นะคะก็จะมีสโมหรือสโมสรนักศึกษานะคะที่จะเป็นตัวกลางระหว่างนักศึกษากับอาจารย์นะคะและอีกหนึ่งหน้าที่ของสโมสรนักศึกษาก็คือการจัดกิจกรรมใน ช่วงต่างๆนั่นเองค่ะอย่างเช่นกิจกรรมที่เรียกว่าขับ Expo ซนะคะซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่ให้คับต่างๆเนี่ยมาออก Boot บูธโปรโมทขับของตัวเองนะคะว่าเทอมนั้นเนี่ยขับอะ่ะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะและอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะก็คือกิจกรรม i c f e s t i v a l ค่ะซึ่ง i c f ี่เ e เนี่ยก็จะจัด ตามธีมของเทศกาลที่เกิดขึ้นในเทอมนั้นๆน,น,นะคะอย่างเช่นวา l เลนทน์หรือว่าฮาโลวีนค่ะ i อซีเเนี่ยก็จะมีบูธของกินที่มาจากทั้งสิทธิ์เก่าแล้วก็สิทธิ์ปัจจุบันเนาะคือให้เลือกกันเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นของข้าวของหวานหรือว่าฟูดทักค่ะแอบกระซิบหน่อยว่าถ้าใครเป็นสายมูเนี่ยพลาดไอซี่เไม่ได้เลยนะคะเพราะว่ายังมี แม่บอกนะคะมาเปิดบูธเล็กๆเนี่ยที่จะมาดูดวงกันถึงใต้ตึกเลยเนาะซึ่งราคาเนี่ยมันก็จะเป็นราคานักศึกษานะคะเพราะฉะนั้นก็คิวทองสุดๆนะคะถ้าใครเป็นสายมูก็ไม่ควรพลาดนะคะซึ่งพี่อ,อมก็ไม่พลาดค่ะก็เคยไปต่อแถวกับเขามาแล้วเหมือนกันค่ะและอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะนั่นก็คือจ็อบแฟร์นั่นเองค่ะซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะมีบริษัทชั้นนําต่างๆนะคะมาเปิดบูธที่ใต้ตึกของเราเพื่อเปิดโอกาสให้น้องๆเนี่ย ได้ไปหาที่ฝึกงานรวมถึงที่ทํางานนะคะเมื่อเราเรียนจบนั่นเองค่ะและนอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังมีบูธของพี่พี่สิทธิเก่านะคะที่เปิดธุรกิจเป็นของตัวเองที่จะมาชวนน้องๆ MUIC ไเนี่ยไปร่วมงานกันด้วยค่ะ MUIC นะคะยังเปิดโอกาสให้น้องๆน,นะคะได้ไปฝึกงานแบบ professional internship นะคะทั้งที่ ในเมืองไทยแล้วก็ที่ต่างประเทศด้วยค่ะและพี่พี่สิทธิ์เก่าของ MUIC นะคะก็จะมีหลายคนเลยเนาะที่น้องๆน,น่าจะรู้จักกันนะคะนั่นก็คือพี่พบแพทบนะคะพี่แพทจริรกิจนะคะพี่นายนภัรพี่นนกุลพี่เชอฟางเบียนเครอเรีนะคะพี่แคนแคน ที่ภูมิวิภูริตนะคะรวมถึงพี่คณะจากรายการอิงลันด้วยนะคะของช่องวีมฮิดลของเรานั่นเองค่ะจบกันไปแล้วนะคะสําหรับ50ฟ a c แฟของวิทยาลัยนาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลน,นะคะเป็นยังไงกันบ้าง <c oughs> น่าสนใจสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ <c oughs> หวังว่าน้องๆเนี่ยจะได้มาเป็นรุ่นน้องของพี่ออมที่วิทยาลัยนาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลน,นะคะ